สวัสดีครับ ชื่ออากิจิตานุวัฒน์นะครับ อายุ สิบสี่ ปีครับ แข่งขันในรุ่น Thailand Super Compact ครับ ก็อยู่ในสังกัดทีม วาย เค Motorsport เมแนบอย by Sunoco ครับ ตอนนี้คะแนนสะสมอยู่ในที่ สาม Overall ครับ ในรุ่น Super Compact ครับ สนามที่แล้วค่อนข้างพอใจนะครับ ก็ race หนึ่งจบที่ สอง ครับ แต่ race สองดันชนครับ ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ สนามนี้ก็ผมก็เตรียมตัวมาเยอะกว่าครั้งที่แล้วมากครับ เรื่องความคิดหรือเรื่องความอะไรทุกคนพ่อแม่กับอาโยก็คอยแนะนำว่าแบบอย่าเค้นรถให้มากเกินไปจนเกิดอุบัติเหตุนะครับ เรา safe แล้วเอาจบดีกว่าครับ ผมพยายามจะทำตัวเองให้ดี ผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบโฟกัสว่าใครเร็วกว่าอะไร ผมผมว่าจะทำตัวเองให้ดีที่สุดแล้ว push ตัวเองให้ไปถึง limit ที่ตัวเองทำได้ดีกว่า ความคาดหวังสนามนี้ก็เป็นเหมือนทุกคนแหละครับ ก็อยากจบที่หนึ่งครับ แต่ก็จะไม่เสี่ยงอะไรมาก เพราะว่าสนามนี้ผมขับคนเดียวด้วยก็เลย ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ต้องขับชั่วโมงหนึ่งคนเดียวเลยครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับอากิจิตานุวัฒน์เบอร์ สิบสี่ แข่งขันในรุ่น Super Compact ครับ อยู่ในสังกัดทีม วาย เค Motorsport เมเนบอย by Sunoco ครับ
สวัสดีครับ ผมเศรษฐสิทธิ์บุญเกียรติครับ Proton Nexter Racing Team by วัฒนามอเตอร์สปอร์ตครับผม สนามที่ผ่านมาคือสนามสนามหนึ่งสนามสองที่บางแสนนะครับ ก็สนุกดีพลาดท่ามีอุบัติเหตุในใน race สองนะครับ เราก็เตรียมรถมาเพื่อที่สนามสามเพื่อที่มาแก้ตัว แล้วก็เราก็จะต้องสะสมคะแนนเก็บไว้เหมือนเดิมครับ คะแนนเก็บตอนนี้เป็นอันดับที่หนึ่งอยู่ ก็ก็ไม่ได้กลัวนะครับ แต่ก็คือเราก็มาแข่งขันมาร่วมสนุกกันอะไรเงี้ย เราก็ตั้งใจทำทุกอย่างทุกคนในทีมก็ช่วยกันหมด เราก็เตรียมเตรียมรถมาค่อนข้างค่อนข้างพร้อมครับ หลังจากที่ไป Official Practice อันที่ สอง ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็โอเคละ ทุกอย่างก็เหลือแค่ Qualify แล้วก็แข่งครับผม ยังไงรบกวนพี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี ทั้งหลายแหละ รบกวนฝากติดตามเชียร์ด้วยนะครับ Proton Nexter Racing Team by วัฒนามอเตอร์สปอร์ตรถแข่งหมายเลข เก้าสิบสาม นะครับผม ขอบคุณครับผม
นิธิวัฒน์ทิพยทัศน์ครับ แข่งในรุ่น Production ครับ หมายเลข เจ็ดสิบแปด ครับ สนามบางแสนที่ผ่านมาก็ถือว่าผลงานดีอยู่ครับ สอง race เป็นที่ หนึ่ง ทั้ง สอง race แล้วก็รถดีมากครับคุโรกิเรซซิ่งทำรถให้ได้ดีมาก ก็เลยประสบความสำเร็จในทั้ง สอง race ครับ ในสนามบุรีรัมย์นี้ตั้งแต่ session ซ้อมที่เป็น free practice หนึ่งก็มีธงแดงหลายครั้งมากครับ ยันจนถึง practice สอง อาจจะเป็นเพราะด้วยสภาพอากาศที่มีฝนแทบจะเกือบทุก session เลย ก็เลยอาจจะเจอปัญหาว่าไม่ได้วิ่งใน track condition ที่เป็น dry เต็มๆสักที ก็เลยยังไม่ได้เวลาที่พึงพอใจสักเท่าไหร่ครับสำหรับเป้าหมายในสนามนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดก็หวังว่าจะได้โพเดียมดีๆ มาเหมือนสนามที่แล้ว ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ แล้วก็ฝากเชียร์ทีมของผมครับ แปดแปดแปด Car Wash with Kuroki Racing มีทั้งในรุ่น Production หมายเลข เจ็ดสิบแปด แล้วก็ Supercar จี ที เอ็ม หมายเลข แปดสิบแปด ครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนัทเนื่องนิยมนะครับ ก็เป็นนักแข่งทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand นะครับ ปีนี้ลงแข่งในรุ่น Super Showroom นะครับ ซึ่งรุ่น Super Showroom เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ใช้ Vios One Make Race นะครับมาทำการแข่งขัน โดยปีนี้เนี่ย Super Showroom ก็เป็นปีแรกนะครับที่มีการแข่งขันนะครับผม การซ้อมรถพร้อมนะครับ คนก็พร้อมนะครับ ก็โดยรวมแล้วโอเคครับสำหรับสนามนี้นะครับก็คาดหวังว่าจะเข้าที่หนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับ ถ้ารถไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็อยากจะเก็บคะแนนสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้คะแนนสะสมก็เป็นที่ หนึ่ง อยู่ครับ แล้วก็ฝากถึงแฟนๆ ที เอส เอ็น นะครับ ช่วยเชียร์หมายเลข ยี่สิบสาม ในรุ่น Super Showroom ด้วยนะครับ กับทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับผม
หนึ่งชั่วโมงของพวกเขาครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
ดับแล้วครับ
ดับแล้วครับไป
ผู้นำขึ้นมาก่อนครับเศรษฐสิทธิ์ออกตัวได้ดีจริงๆครับขณะที่นัทนีอันดับที่สองครับอากิจิรานุวัฒน์จะพยายามขึ้นมาอันดับสามให้ได้โอ้โหหนึ่งสองยืดออกมาได้ประมาณหนึ่งวิ
ครับ
ไปถึง turn สามแล้วเบรกล็อกนิดนึงครับล็อกขวาเอโร่อยู่อันดับสามครับโดนอากิไล่ตามอยู่ อ้าวสามสี่โอ
โอ้ย
้ควันท่วมมาเลยครับควันขาวตุ๋ยมาเลย
ไส้แตก แค่คันเดียวอ้าว
อ้าวไฟโอ้เบอร์สิบสามครับ
เอาแล้ว ไปอีกแล้วครับ
โอ้มีไฟแลบออกมาใต้ท้องรถครับแล้วแป๊ดครับลื่นครับ พยายามไล่ตามไปอยู่ครับเอโร่โอ้โหแล้วเสียบเข้าในเลยครับจังหวะของธนันทรที่บานออกไป
อ้าวจังหวะนี้
แต่จะช้อนคืนได้แล้วก็ขึ้นในช่วงทางตรงครับจะเอาคืนได้ไหม
สวย ไม่น่าได้แล้วครับ ไปแล้วครับ เยโร่ครับ
กลับขึ้นมาอยู่อันดับสี่ได้สำเร็จครับสำหรับเยโร่ในช่วงทางตรงพยายาม swap โยกมาปิดได้หนึ่งครั้งหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวดู
และสลับเข้าในเอโร่มัน swap ได้ครั้งเดียวนะครับ
ครั้งเดียวครับ ครั้งเดียวแล้วก็
<laughs> ปิดกลับมาโดนเตือนเอานะครับ
ไม่ไหวครับ ไม่ได้ไหมได้
ด้านในโอ้โห
โอ้โห ตัดกันไปกันชนครับ ดันกันต่อไปครับตอนนี้ฮะ อันดับที่สามกับอันดับที่สี่กับห้า
ทางด้านของ รถแข่งหมายเลขเจ็ดสิบแปดนี่อยู่ใน คลาส Production นะครับ แปดแปดแปด Car Wash with คุโรกิเรซิ่ง
ครับ
ธนสิทธิ์ปัญญาธรานนท์ขับอยู่ ผู้นำในคลาส Production ครับ
ขับเรื่อยๆขับชิวๆครับ แต่ว่าเร็วเหลือเกิน หนึ่ง สอง สาม ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ระยะทิ้งห่างกันไปเรื่อยๆ
โอ้พยายามไปเสียบขึ้นไปครับพีพลโอ้โหเรียบร้อยครับ
อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย
เสกสิทธิ์ละสารักครับ ชิงอันดับสองในคลาสของ Production ครับ City กับแจ๊ส
โอ้โห ดูครับ
ชื่อมาเป็น City นะแต่เขาเปลี่ยนเป็นแจ๊สนะหมายเลขเก้าสิบเอ็ด
แจ๊ะแจ๊ะฮะ ตอนนี้แจ๊ะแจ๊ะ
แจ๊สทีเค
มาดูกันครับ แจ๊สเก้าเอ็ดกับแจ๊สห้าห้า ห้าห้านี่เพิ่งจะเปลี่ยนรถมาใหม่ๆ อ่าสวยงาม
โอ้โห ทวงคืนมาได้ครับ
ครับผม
อ้าวนี่เข้ามาพิษครับเก้าสอง
อ่าเบอร์เก้าสอง เก้าสองมีปัญหาอะไร
วสันต์ครับ วสันต์ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าแก๊งโฟคิงนะฮะเพราะว่าค่ายนี้คือค่ายที่ปั้นหนังโฟคิงขึ้นมา
อืม ใช่ครับ
เนรมิตหนังฟิล์ม ไปยาวๆครับ เวลายังมีอีกเยอะครับ
ชิงอันดับห้ากันอยู่ครับเอโร่เสียบขึ้นมา
โอ้ยเยโร่ได้ครับ
ขึ้นได้ไหมครับโค้งแปด
สบาย
ข้างหน้าต่อเก้าครับโอ้โหขึ้นมาจนได้ฮะ
เยโร่นี่ฟิตปังเลยครับตอนนี้ เนี่ยครับ ผู้นำในขณะนี้ครับ เบอร์เก้าสิบสาม โฟตอน วัฒนามอเตอร์สปอร์ต
เขาเป็นรถที่มีความเร็วสูงอยู่แล้วครับแต่ปัญหาปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถแข่งหมายเลขเก้าสิบสามอย่างต่อเนื่องนะพี่จอน
จริง ครับ
คือเมื่อเข้าสู่ช่วงปลายปลาย race เนี่ยรถจะแผ่วลงมา performance มันตกอืม
รถจะเหี่ยว เป็นไง ร้าย นี่ ฝึกมานานครับ แหม มือโดนเราระดับประเทศ นี่ดูมุม อื้อหือ
นี่ครับธนันทรตกมาอยู่อันดับเจ็ดแล้วครับเกิดอะไรขึ้นครับอยู่ดีความเร็วตกครับโอ้โหผ่านไปเพียงเพียง
ครับ
เจ็ดแปด โค้งครับตกจากอันดับสี่ลงไปถึงอันดับเจ็ด
ครับ โอ้ได้ยินมาว่าจะแววๆไหลถือว่าระเบิดไปอีกหนึ่งลำ
อ้า วหมายเลขห้าสิบเก้าครับ
ควันตุยเลย
ควันออกใต้ท้องรถครับโอ้โห
ตัวธนิน
อ้า
อ้าว
วโค้งแรกครับสามห้าปฐมพรหมุนครับ
สไลด์เลย เอ็ม แอนด์ เอ็ม ครับ
โอ้โห
หมุนแบบยังไม่ได้ไปไหนเลย
Pit window open แล้วครับสติ๊กเกอร์สีฟ้าเนี่ยเป็นรถแข่งในคลาส compact โอ้ชนป้าย pit board เลยครับ
โอ้โห กระเด็น โมโหใครมา
ครับ
แคท
พัสนีกรมสมบัติคำนวณเวลาครับ
บอสใหญ่ฮะ บอสใหญ่คำนวณเวลาอยู่ จับเวลาแล้วตั้งแต่จอด ต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่วิใช่ไหม
ใช่เอาห้าเก้าโอ้โหควันท่วมอยู่
วัน วันไหล ออกมาแล้ว
อากีออกมาแล้ว
ออกไวจริงฮะอากิ
ใช่ครับขับคนเดียว
ในขณะที่บิ๊กเศรษฐสิทธิ์ยังคงอยู่นะครับ เนี่ยฮะ บิ๊กเศรษฐสิทธิ์ครับ จากอันดับที่หนึ่งครับ ต้องใช้เวลาในการรอแต่ละรอบ
เพราะเขาบวกมากกว่ามากกว่าสิบห้าวินาที
หกสิบสาม ครับ โตโยต้า วีออส จาก พี ที แม็กซ์นิตอน
จากนัทนิมาวุฒิพงศ์ครับเปลี่ยนให้ธนาศิวนัทพงศินนัชอาชันครับโอ้โหชื่อชื่อแรมคุณอ่านยากมาก
เบอร์ยี่สิบสามนี่ก็เป็นรุ่นของ Super Showroom นะครับ
ยี่สิบหกออกมาแล้วครับสถาพรวิระเชื้อขับคนเดียวครับปิดตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ เข้าทันทุกคันนะครับใน stint แรก
อืม รอดพ้น
ดีครับโอ้โห
แต่ครับเก๋า
ฮะ
อย่าลืมสิว่าเข้าทุกคันจริงแต่ว่าเวลาจะถูกปรับหรือเปล่ายังไม่รู้นะ
อ่าเดี๋ยวรอดูรอเช็ค
เดี๋ยวต้องมีแจ้งนะ
โอ้แต่เศรษฐสิทธิ์ถือว่า ทำเวลา pit stop แล้วก็การคำนวณเวลาได้ดีจริงๆครับ
เห็นไหมล่ะ
ขยับขึ้นมาเป็นผู้นำได้อีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
โอ้โหคำนวณเวลาได้ดีจริงๆ
บอกแล้ว บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาครับทีมนี้ครับเศรษฐสิทธิ์บุญเกียรติฮะ ครับ
อันดับที่สองเป็นอากิจิตานุวัฒน์ครับตามอยู่เจ็ดจุดสามเก้าสี่
ครับ
วินาที Honda Jazz คันนี้ครับ ยิ่งขับยิ่งเร็วครับสนามนี้มาเหนียวจริง
ครับ
ขณะที่อากิครับรอบนี้ทอนมาได้ครับจาก เจ็ดจุดหนึ่ง เหลือ หกจุดสามแปด ครับ จะได้เห็นดาวรุ่งอย่างอากิไล่เข้ามาติดหรือเปล่าครับ
อ้าวเก้าสามเข้าพิษ
เก้าสิบสามเข้าพิษครับเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับทำให้ตอนนี้อากิจิตานุวัฒน์ครับ
อันดับหนึ่งเลยฮะ
ขึ้นมาเป็นผู้นำครับ
โอ้
โยพัสดิตเริ่ม
คิ้วขมวด
เริ่มคิ้วขมวดแล้วครับ
ยังไหวเปล่าโยไหวป่ะ
<laughs> น่าจะงงๆอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> Honda City คันนี้เร็วจริงๆนะใน production อ่ะ
ใช่
อยู่อันดับเก้า overall ครับ
อืม
สถาพรวิระเชื้อครับ ตามมาอีกคันในคลาสโชว์รูม
อืม
เศรษฐสิทธิ์บุญเกียรติมาครับมีรถ ช้าขวางอยู่สองคันหาช่องไปครับ ที่โค้งสุดท้าย มาดูผู้นำหน่อยครับโอ้โหยืดไปห่างจริง อากิจิตรานุวัฒน์ครับวิ่งไปยี่สิบแปดรอบแล้วในตอนนี้
นี่ครับขึ้นมาเลยครับหนึ่งรอบวันแลบ
กับ
สิบสี่กับเจ็ดครับวัดดวงกันไปเลยครับ ว าย เค Motorsport
ห่าง ห่าง สามจุดแปด โอ้ค่อนข้างห่างค่อนข้างห่าง
เอานะ เอาเบรกรอหน่อยนี่ครับอันดับที่สามครับนี่ทีมงานอันดับสาม
เอาแล้วมาทันกันด้วยครับโอ้โหเดชาธรมาเร็วมาก
โอ้ย เอาแล้วเว้ยเอาแล้ว อันนี้ยกให้ยกให้เขาน่าจะบอกว่าเฮ้ยรอหน่อยรอหน่อยเดาว่าโยบอกกระซิบกระซิบนะบอกเฮ้ยรอหน่อยเอาภาพสวยๆหน่อย
เออจะเข้าหนึ่งสองแบบถ่ายรูปสวยๆหรือว่าจะแซง่กันเนี่ยแหละครับ
อ่า ใช
ก็น่าจะจบอย่างนี้แหละครับ
ใช่ครับสิบสี่
มาที่โค้งเก้า
สิบสี่กับเจ็ดมารับธงเร็วๆมาอากีครับมาแล้วครับเห็นไหมประกบหัวหัวจริงๆด้วยเห็นไหมอ่ะเด็ดเด็ดเด็ด เรียบร้อย
เป็นชัยชนะแบบวันทูครับของ
ปรบมือ
อากิจิตานุวัฒน์และ
ครับผม
เข้าอันดับสามเข้ามาแล้วครับเศรษฐสิทธิ์บุญเกียรติครับ
อ้าว เข้าแล้ว ครับ
Super Compact ใน race ที่สี่ เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ออกตัวมาแล้ว เศรษฐศิษย์ออกตัวมานำครับตามด้วยเดชาธรขณะที่อากิออกตัวไม่ค่อยดีครับลูกไปถึงอันดับห้า โอ้โหออกไปอีกคันหนึ่งครับ
อ้าว ไปอีกหนึ่งคัน สามคันแล้วครับยังไม่ทันแข่งอะไรมากมายเลย
ที่โค้งสามครับอันดับหกในตอนนี้ครับ เทิร์นขวาเข้ามาที่โค้งแปด มี replay ให้ดูหน่อยนึงครับ
หลุดเอง
โอ้ยเป๋ครับช่วงขาเข้าโค้งห้าครับ อ้าวห้าแปดกลับมาที่พีท อานนท์รอดประเสริฐครับ ขณะที่เจ็ดสิบแปดครับ ผู้นำในคลาส production นิติวัฒน์ขับเป็นมือแรกครับในวันนี้ อากิจิตานุวัฒน์จะลองโยกข้างในครับสลับออกมานอกใหม่ เบรกโอ้โห นี่ครับผมสังเกตควันสีขาวมันมีควันออกมาตลอดในในช่วงแบบ
ตุยตุย
ช่วงที่ change เกียร์แล้วก็เปิดคันเร่งในรถแข่งหมายเลขเก้าสิบสองนะครับ Honda ซี อาร์ แซด เหมือนกันครับอากิ เข้ามาได้ถึง Racing Line ก่อนครับโอ้โห แต่ข้างนอกความเร็วจะเหนือกว่าแล้วครับหลุด track limit ออกไปอากิพยายามไล่อยู่ครับโอ้แล้วทะลุ track limit ออกไปของแปด ดึงรถกลับเข้ามา โอ้โหเริ่มจะ push แล้วครับ เอาเดี๋ยวนะมี replay ห้าสิบห้า หมุนอีกแล้วครับโอ้แล้วจุดเดิมด้วยฮะ แต่ดึงกลับได้ครับอ้าวตัดมาตรงนี้ครับธีรพัฒน์โอ้โห ไปจอดอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
จอดอยู่ทางตรงหรือเปล่า
นัดเนื่องนิยมครับ อันดับสองในคลาสโชว์รูมครับนี่ฮะรถแข่งไปได้ยี่สิบสามโอ้โหครับเก้าสิบห้าพุทธมนต์ครับสุดท้ายต้องเอารถเข้า pit garage ครับ
อ้าวเปิดแล้วครับ Pit Window Open เอาละครับเข้า pit เป็นคันแรกหรือเปล่าว่ามาต่อครับเบอร์สิบสี่ครับอากิ อากิมาครับ
อากีเองจอดหนึ่งร้อยสิบสามวิ ขณะที่ รถแข่งนะครับของ
เศรษฐสิทธิ์
เศรษฐสิทธิ์หนึ่งร้อยสิบแปด ตอนนี้รถแข่งหมายเลขเจ็ดครับเดชาธรขึ้นมาเป็นผู้นำครับ ก่อนเข้าพิท เดี๋ยวดูว่าจะขับต่อไปอีกกี่รอบ แล้วรถแข่งหมายเลขเจ็ดเข้ามาแล้วครับ
อืมเบอร์เจ็ดเข้ามาแล้วโอ้โหห่างไปหนึ่งรอบ
เดชาธรออกไปณัฐนิตขึ้นไป
โอ้โห เช็คหมดเลยครับสี่ล้อ อยากจะรู้เหมือนกันว่าลมยางของเขานี่เช็คเอาไว้กี่กี่ปอนด์นะครับ
โอ้เศรษฐสิทธิ์มาโดนรถช้าขวางกันหนึ่งฮะ โดนชะลอไว้ครับ เป็นรถแข่งหมายเลขเจ็ดสิบแปดครับ
อืม
ใน class Production ปล่อยให้ขึ้นไปครับ
ทางเข้า pit ปิดแล้วนะครับเรียบร้อย pit window close
ขณะที่อากิครับอยู่อันดับที่สาม
อืม
เมาจอดไปคันครับห้าเก้า
ห้าเก้าจอด ห้าเก้า
โชตนินครับ
อ้าวขึ้นป้ายไดทูครับเก้าสิบสองชัดเจนนะเซ็งเลยนะครับมาถึงแหมกะจะหล่อๆเขาหน่อย อีกไม่กี่นาทีแล้วครับ ก็จะจบลงแล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับ Thailand Super Compact Thailand Super Production แล้วก็ Thailand Super Showroom ฮะ เบอร์เจ็ดก็เค้นครับกะว่าเอานะสักนิดนึงนะเผื่อว่าจะมีอะไรหลุดโผ น้องแคท มา
ส่วนนี้เป็นอากิครับ
ครับผม
รอบนี้ณัฐนิตไล่เข้ามาเหลือ เก้าจุดแปดเก้าเจ็ด
อืม
เข้ามาที่โค้งสิบเอ็ดแล้วครับ รถแข่งหมายเลขเก้าสิบสามผู้นำเศรษฐสิทธิ์บุญเกียรติครับ เทิร์นเข้ามาที่ โค้งสุดท้าย
ของสิบสองปรบมือแหม่
ทีมงานตบมือด้วยความโล่งใจครับ
ปรบ เรียบร้อยจบสักที นี่ครับอันดับที่สองครับก็มาเหมือนกันครับเรียบร้อยรับธงกันไป